การเดินทางของ Bambie Travels กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งกับการเดินทางด้วยรถบัสที่ยาวนานเป็นเวลา 12 ชั่วโมงเพื่อไป budapest ซึ่งมีความงามติดอันดับโลกกับ Bambie In Hungary
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาซื้อตั๋ว 72 ชั่วโมงนะทุกคนนี่ 72 ชั่วโมง ราคา 5,500 เท่ากับ 13 ยูโรนะคะ ที่ตู้ขายตั๋วตรงนี้ อยู่ budapest มากี่ปีแล้วนะ 10 ปี 13 ปีค่ะ เรามีไกด์ส่วนตัวนะคะ
So.
ถ้างั้นเดี๋ยวแบมกับพี่ชาขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะโอ้ยของแบมน่ากินมากเลยอ่ะ มันเป็นสปาเกตตี้เส้นดำแล้วก็ซีฟู้ดเนาะทุกคนเห็นไหม
อาคารรัฐสภาฮังการีเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดมาเที่ยวชมสักครั้งหนึ่งในการมาเที่ยวที่ประเทศฮังการี ตั้งโดดเด่นอยู่ริมแม่น้ำดานูบบนฝั่งเปส และเป็นสิ่งปลูกสร้างทางการที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก
อันนี้ก็เป็น budapest ยามค่ำคืนนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน เราเจอร้านอาหารเกาหลีไม่ได้กินร้านอาหารเกาหลีแบบนานมากหนึ่งนะทุกคนว่านางจะกินไหมนะคะชัด
Ja.
<laughs> Thanks to
Okay.
โอเค เดี๋ยวไปดูเมนูก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าพี่ชากินไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนร้านอื่นได้กินอาหารเกาหลีกันแล้ว คือพี่ชาแกสั่งไก่ไปนะคะ เพราะว่านางกินอะไรไม่เป็นเลยนางก็เลยสั่งไก่ทอดกับข้าวนะอัน ซาชา Ja? Schmeckt gut? Bisschen süß, ne? เรามาถึงร้านกันแล้วนะทุกคน แล้วคิวมันยาวมาก Wasser Sascha, wo gehst du? Hier ist wartet. และนี่ก็คือร้านนิวยอร์กคาเฟ่นะคะ คนต่อคิวเยอะมาก แต่มันก็เริ่มที่จะไม่อยากกินแล้วนะ เพราะว่ามันมีเวลาแค่วันเดียวใน budapest อะ
So ein Bambi, haben wir kein Frühstück mehr, sondern Mittagessen.
<laughs> โอเคค่ะแบมกับพี่ชาติตัดสินใจไม่เข้าร้านนิวยอร์กคาเฟ่นะคะ คนมันรอเยอะเนาะเดี๋ยวเราไปร้านธรรมดาที่ข้างกันก็ได้ค่ะ ไกลค่ะ เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จมันจะพาทุกคนไปดาคาโซก่อนนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน ฮัลโหล ว้าว แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ แต่ต้องเดินขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะ
วันนี้เราจะมาเที่ยวฝั่งบุดานะคะแบมจะเล่าให้ฟัง budapest เป็นเมืองหลวงของฮังการีนะ แบ่งเป็น2ฝั่ง โดยมีแม่น้ำดานูบเป็นที่กั้นก็คือฝั่งบุดา ฝั่งตะวันตกกับฝั่งเปสทางตะวันออกนะคะ ฝั่งบุดาก็จะมีพวก ประวัติศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมมากมายนะคะ เช่นป้อมปราการชาวประมง เนินเขา แล้วก็อนุสาวรีย์เกลเลิร์ตนะคะ แล้วก็จะมีพระราชวังบุดาด้วย
เหรียญมาซึ่งเหรียญน่ะจะแตกต่างกันนะ แล้วพอเราหยอดเหรียญเสร็จแล้วเราก็หมุนตัวเนี้ย คือตอนที่พี่ซาชาทำอ่ะ แบบไม่ได้ถ่ายวิดีโอทุกคนมัวแต่ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าเราได้เหรียญมาแล้วนี่ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ Fisherman Base Station กันต่อนะคะ ไปค่ะตามมา เราก็มาถึง Fisherman Base Station กันแล้วนะคะ เป็นไงทุกคนสวยไหมแต่ว่ามันก็สวยดีนะ ไปเดี๋ยวแบมพาเดินไปดูกันต่อค่ะ
ป้อมชาวประมงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีมนต์เสน่ห์ที่สุดของกรุง budapest นะคะ ทั้งในด้านสถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ แล้วก็วิวทิวทัศน์ที่งดงามนะ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนในเมืองนี้เนี่ย ไม่ควรพลาดที่จะขึ้นมาชมวิวบนป้อมกันนะคะ
ตามไปมาค่ะ ถึงไหนกันแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเซ็นทรัลมาร์เก็ตฮอลล์กันก่อนนะคะ ไปซื้อของแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ถึงจะไปที่ Hero Square กับ City Park นะคะ เพราะว่าตรงนั้นน่าจะเดินไม่ค่อยเยอะเหมือนแถวนี้เนาะ ตอนนี้รอรถบัสอยู่ค่ะ ที่จะลงไปกันเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวแบมพาทุกคนไปที่ City Hall กันนะคะ เซ็นทรัล City Hall หรอกไปกันค่ะ เอาละ และเราก็มาถึงเซ็นทรัลหาคอกันแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรให้น่าช้อปปิ้งกันบ้างนะคะ ไปค่ะ ตามกันไปดูกัน และเราก็ซื้อสบู่นะคะ ไปฝากเพื่อนๆ แล้วก็พี่น้องพี่ซาชานะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูพริก วันนี้มากับแขกรับเชิญนะคะ พี่ลิน
เดี๋ยว
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
มากับแขกรับเชิญนะคะ
มันจะว่างหมดพริกด้วย
พี่ลินพามาเที่ยว มา ลูกเหรอ
Nicht so dann
เอาสูงหัวกระเลยจะซื้อ Die blau oder the gold? Die gold or die blau?
Beluga.
Noir. Hast du 5 Euro?
Ja, ich gucke mal.
Boah, das ist der Salami. Hast du kein 5 Euro, ne?
Warte, ich gucke.
Achso.
Ich habe die Hände voll.
Okay, kein Moment. Thank you. Na dann, เรา
Ja, dann lass.
ได้รูปแล้วทุกคน magnet ปะ ช้อปปิ้งจริงๆนะทุกคนแล้วเราก็ได้แก้วกาแฟมาอีกแล้วนะคะ เริ่มสังเกตนะที่นี่เขาจะขายพวกแบบพวกซาลามี่พวกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมากเลยอะแทบจะทุกหัวมุมเลยนะเขาขายกันแบบเยอะมากขายของอย่างเงี้ยทุกคนเยอะมากเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อนะคะ
Ah, hier, jetzt.
เต็มกำมือเลยอะลูกแรดิสทุกคน ฉันไม่เคยเจอ เราซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ที่ตลาดปิดบ่าย 2นะ ถ้าใครจะมานะคะ ตลาด ไม่ได้ลงแล้ว ไปค่ะ เราไป Hero Square กัน และเราก็มาถึงกันแล้วนะคะแทเด้ Hero Square เรามาถูกช่วงหน้าเทศกาลนะทุกคนแล้วข้างในอ่ะมันเหมือนจะมีงานแบบขายของกันนะไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรขายกันบ้างนะคะ มีทั้งแบบเครื่องเล่นของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Which one is the best from you?
For you, this one.
Yeah, okay, I believe you. <laughs>
Very popular.
Oh, okay.
Between the women.
<laughs> Thank you. เหมือนยาดองเหรอ กินแล้วแบบดีต่อสุขภาพเหรอ โอ้ thank you. And for men, which one?
For you,
Yeah.
plum,
ของแบมเป็นสตรอเบอรี่นะคะทุกคน
apricot, cherry.
เราขาว <laughs> So good, so good. เย็นท้องมากเลยอ่ะทุกคน เสียเงิน 47 ยูโรมาเพื่อขวดนี้ ฉันก็ไม่รู้ราคา ฉันนึกว่าเขาขายเป็นแก้ว แต่พี่เขาบอกมันเป็นยาเนาะ
ดีขึ้นเลย
แต่มันโอ้โหแอลกอฮอล์ 35% แม่เจ้า ทุกคน
เอาอันนี้มันยังถูกมันยังอันนั้นอยู่ได้เนี่ยมันยัง
ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันเป็นงานแบบมันมีของขายเนาะเหมือนงานวัดบ้านเราอ่ะที่มันจะเป็นแบบซุ้มขายของอ่ะ มันมีอาหารแบบให้ลองแบบเยอะมาก
Can you come
เนี่ย
Hero Square เรือปาก
ไหนซาชา bye bye กัน
Bye bye.
เอาซาชามาก่อนเพื่อนเหรอ อ้าว local guide bye bye กันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วค่ะทุกคน bye bye
Bye bye.